ไปขออธิบายถึงการใช้เสียงเพลงเป็นวิปัสสนาญาณ โดยความจริงวิปัสสนาญาณนี่แปลว่ายอมรับนับถือตามกฎของความเป็นจริง ถ้าหากว่าเราจะพิจารณากันไปเรื่อยๆหาจุดจบไม่ได้ ไม่มีจุดหมายปลายทาง ก็จะกลายเป็นวิปัสสไถนา และวิปัสสคราดนาไป มันก็ไม่เกิดประโยชน์ การที่พระอรหันต์ทั้งหลายท่านบำเพ็ญบารมี คำว่าบารมีก็แปลว่ากำลังใจ เข้าถึงจุดจบง่ายๆเขามีวิธีปฏิบัติ ต้องรวบรัดวิธีปฏิบัติให้มันกระชั้นเข้ามา โดยถือสังโยชน์สิบเป็นสายเดิม เราต้องเดินทางตามสายนั้น ถ้าไม่เดินทางตามตามสายของสังโยชน์สิบอันนี้ไม่สำเร็จผล เป็นอนุว่า วิธีปฏิบัติใช้เสียงเพลงเข้าสังโยชน์สิบ สังโยชน์สิบพระพุทธเจ้าให้พิจารณาว่าขันธ์ห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่มีในเรา นี่เราก็จับเสียงเพลงเข้ามา ว่าเสียงเพลงเนี่ยเป็นเป็นเราหรือว่าเราเป็นเสียงเพลง ตอนนี้ต้องพิจารณาให้ชัด ว่าเสียงเพลงเนี่ยมันไม่ใช่เรามันไม่ใช่ของเรา เราก็ไม่ใช่เสียงเพลงเสียงเพลงก็ไม่ใช่เรา เสียงเพลงมันเป็นเสียงสัมผัสจากวัตถุ ถึงแม้ว่าจะใช้ลมเป่าก็ลมเป่าวัตถุ จะใช้ซอสีก็สีวัตถุ ใช้ไม้ตีก็หรือเหล็กตีก็ตีวัตถุ เป็นว่าเครื่องดีดสีตีเป่า ดีดแล้วก็สี แล้วก็ตีแล้วก็เป่ามันเป็นเสียงเพลง ความจริงจะเสียงเพลงนี่เราจะบังคับบัญชามันไม่ได้ เมื่อเสียงเพลงที่ไพเราะแบบนี้เธอจงบรรเลงต่อไปอย่าขาดสาย เราก็บังคับให้เป็นเป็นไปตามนั้นไม่ได้ หรือว่าเสียงเพลงนี้เจ้าจงเบาลงเจ้าจงสูงขึ้น จงดังชัดจงดังไม่ชัดแผ่วเบาเราก็บังคับไม่ได้ที่ว่าบังคับไม่ได้เพราะว่าการสีเป็นไปตามนั้น และบางทีเราก็บอกว่าเวลาที่เราหลับเสียงเพลงจงหยุด เวลาเราตื่นขึ้นมาใหม่ๆเสียงเพลงจงบรรเลงต่อไปทันทีที่เราตื่น เสียงเพลงมันก็ทำไม่ได้ นอกจากว่าเราจะใช้เครื่องบังคับกลไกบังคับมันเข้าไว้ แต่ว่าเครื่องจักรกลทั้งหลายที่เราสั่งการบังคับมันก็มีการสึกหรอมันก็มีการเสื่อมมันก็ไม่มีการทรงตัว นี่เป็นอันว่าเสียงเพลงนี่มันไม่ใช่เราจริงๆเสียงเพลงมันก็เป็นเสียงเพลง ดนตรีมันก็เป็นดนตรีเครื่องดนตรีเป็นอย่างหนึ่งเสียงเป็นอย่างหนึ่งเสียงนี่เรามองไม่เห็นแต่ว่าสัมผัสทางหู เป็นอันว่าเราจะยึดถือว่ามันเป็นเราเป็นของเราไม่ได้เราก็จะไปหลงไหลใฝ่ฝันมันเพื่อประโยชน์อะไร เอามันเป็นครูว่ามันเกิดขึ้นแล้วมันก็เสื่อมไปมันสลายไปในที่สุด มันเลงขึ้นมาในเบื้องต้นของเพลง มันเลงเรื่อยๆไปมันก็ใกล้จบลงไปทุกที นี่เรียกว่าเสื่อมไป และในที่สุดอาการจบของเพลงก็ปรากฏก็เรียกว่าสลายตัวไปเป็นอนัตตา นี่การติดในเสียงเพลงเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ ความจริงถ้าเราจะคิดกันตามธรรมดาธรรมดาของชาวโลกก็ถือว่าเป็นความสุข แต่ว่ามามองกันไปทีเพลงปัจจัยเป็นปัจจัยของความทุกข์ เราจะชอบฟังเพลงและเมื่ออารมณ์สบายเท่านั้น <coughs> อารมณ์เราต้องการ บางครั้งเราต้องการฟังเพลง เพลงปรากฏเราก็ฟังเพลิน แต่บางขณะเพลงจะสร้างความรำคาญให้เกิดขึ้นกับเรา เมื่อความรำคาญเกิดขึ้นมันเป็นสุขและเป็นทุกข์ มันก็เป็นทุกข์ ในการบรรเลงเพลงถ้าบรรเลงด้วยตนเอง ในการบรรเลงเพลงด้วยตนเองเนี่ยมันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ ถ้าเราใช้ดีดมันก็เมื่อยมือ ใช้สีมันก็เมื่อยมือมันก็ปวดหลัง ใช้ตีก็เมื่อยมือปวดแขนใช้เป่าก็เหนื่อยใช้ลมมาก และเราก็ต้องประคับประคองอิริยาบถของร่างกาย ให้ไปตามกระแสทำนองของเพลง <coughs> นี่มันก็เป็นการฝืนอาการทางร่างกายเป็นปัจจัยของความทุกข์ มันเลงหนักๆเข้าความเหนื่อยเกิดขึ้นมันก็เป็นความทุกข์ แล้วเพลงมันช่วยอะไรเราได้บ้าง เราฟังเพลงเราแต่งเพลง เราบรรเลงเพลงเพลงช่วยให้เราหนุ่มขึ้นทุกวันหรือเปล่า หรือว่าเราแก่ลงไปทุกวัน แล้วคนที่เขาบรรเลงเพลงเนี่ย แล้วฟังเพลงเขาตายไหม ก็เป็นอันว่าเป็นปัจจัยว่าเพลงเป็นปัจจัยของความทุกข์ไม่ใช่ปัจจัยของความสุขมันเป็นตัวตัวตัวให้เกาะตัวให้เกิด มันเป็นพลังของตัณหาส่วนหนึ่ง ถ้าเราติดอยู่ในเสียงเพลงยังถือว่าเพลงเป็นของคู่ควรสำหรับเรา เราก็ชื่อว่ามีอุปาทานขันธ์ยึดมั่นอยู่ในเสียงคือรูปเสียงเห็นไหม รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส เป็นเรื่องของกามารมณ์ นี่เราติดอยู่ในอำนาจของกิเลส เราก็ต้องโยนเพลงทิ้งไป แต่คำว่าโยนเพลงทิ้งไปไม่ใช่เราหนีเพลง หรือเพลงเข้าไปหนีเราไม่ใช่อย่างนั้น เรายังฟังเพลงเรายังบรรเลงเพลงอยู่ เราแต่งเนื้อเพลงเนื้อร้องสำหรับเพลง <coughs> เราทำได้ทุกอย่าง แต่ว่าขณะที่ทำก็ต้องคิดไว้เสมอ ว่าการทำอย่างนี้มันมีสภาพไม่ทรงตัว คนทำอย่างเราตายเหมือนเราตายไปแล้วไม่รู้ทำไม่รู้กี่คน เสียงเพลงแบบนี้ที่คนฟังมาแล้วตายไปนับไม่ถ้วน เนื้อเนื้อร้องของเพลงทำนองเพลงก็ดีไม่คงที่มีการถูกดัดแปลงอยู่เสมอมันเป็นอนิจจังหาความเที่ยงไม่ได้ บางเพลงที่คนโบราณแต่งไว้ว่าดีแสนดีก็สลายไปแล้วมันก็เป็นอนัตตา คนรุ่นหลังบรรเลงไม่ได้ สลายตัวไป ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นปัจจัยของความทุกข์ทั้งหมดเพราะเพลงเป็นสมบัติของโลก <coughs> ในดินแดนของพรหมและดินแดนของพระนิพพานไม่มีเสียงเพลง ท่านมีความสุขในอารมณ์สงัดปราศจากอามิสคือกามคุณ ตอนนี้เราจะหนีเสียงเพลงคำว่าหนีไม่ใช่ไม่ใช่มองไม่เห็นเพลงฟังไม่ได้ยินเพลง เราอยู่กับเพลงแต่ว่าเราจะหนีเพลงเราทำยังไง ฟังทีไรก็คิดว่าเจ้าตัวปัจจัยของความทุกข์มันปรากฏอีกแล้ว เจ้าตัวนี้เป็นอนิจจังมันหาอะไรเที่ยงไม่ได้ เจ้าตัวอนัตตาไม่ช้ามันก็เลิกบรรเลงเสียงก็ขาดหายไป เราก็ต้องพยายามทำใจของเรา คิดว่าเราจะไม่คบกับเพลงอีกคือเราจะไม่เกิดมาพบกับเพลงอีก ดินแดนที่จะไม่พบกับเพลงก็คือดินแดนของพรหมและพระนิพพาน ในการหลบไปอยู่พรหมมันหลบชั่วคราวไม่ได้ไปเลยต้องไปพระนิพพาน นี่การที่จะไปพระนิพพานเราไปยังไงมันก็เป็นของไม่ยาก เราก็ยอมรับนับถือคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าโดยใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณา อย่าฟังและก็เชื่ออันนี้พระพุทธเจ้าทรงตำหนิว่าเป็นคนโง่ ฟังแล้วต้องคิดตามด้วยท่านบอกว่าเสียงเพลงเป็นอนิจจัง มันไม่เที่ยงหรอกลูกเลย มันเกิดขึ้นบรรเลงขึ้นแล้วมันก็คลานเข้าไปหาจุดจบเสื่อมลงไปทุกทีในที่สุดมันก็จบเพลงเพลงนั่นก็หายไป ไอ้ตัวหายไปนี่เป็นอนัตตา ถ้าเราต้องการจะฟังใหม่มันไม่ได้ฟังมันก็เป็นทุกขัง เพราะอำนาจของความอยาก นี่กฎธรรมดาทุกสิ่งทุกอย่างในโลกทั้งหมดปรากฏว่ามีสภาพเป็นอย่างนี้ ในเมื่อพระพุทธเจ้าพูดอย่างนี้แล้วก็ฟังดูว่าจริงไหม เสียงเพลงเป็นอนิจจังจริงไหมมันไม่เที่ยง ทุกขังในเมื่อฟังไม่ชอบใจมันมีอาการความทุกข์ไม่พอใจเกิดขึ้น อนัตตาฟังไปฟังมาคนบรรเลงตายเครื่องดนตรีพังและคนพังตายมันก็เป็นอนัตตาบังคับไม่ได้สลายตัว นี่ใช้ปัญญาคิดให้กว้างขวางไปยิ่งกว่านี้ และก็อย่าพบความดีว่าอ๋อนี่พระพุทธเจ้าพูดถูก แต่เมื่อการติดเสียงเพลงไม่ดีเราจะหนีพระนิพพานเราทำยังไง เราก็ต้องพยายามรักษาศีลให้บริสุทธิ์ ไม่ทำลายศีลในตนเอง ไม่ยุยงส่งเสริมให้บุคคลอื่นทำลายศีล หรือไม่ยินดีเมื่อบุคคลอื่นทำลายศีลแล้ว ถึงคุณพระรัตนตรัยเป็นอารมณ์ มีจิตจิตคิดถึงพระนิพพานเป็นปกติ ถ้าทำได้ถึงเพียงนี้ก็ปรากฏว่าเราเป็นพระโสดาบัน มีขอบเขตจำกัดการที่จะเกิดต่อไป อย่างเลวที่สุดอีกเจ็ดชาติเราก็เป็นพระอรหันต์ ถ้ามีกำลังใจเข้มแข็งหน่อยอีกสามชาติเราก็เป็นพระอรหันต์ ถ้าเข้มแข็งจริงๆอีกชาติเดียวเราก็เป็นพระอรหันต์หมดทุกข์กันเสียที แต่นี่ตอนนี้เราก็คิดว่าความเกิดยังมีอยู่ ก้าวไปหาจุดให้พ้นจากสภาวะเป็นมนุษย์และอบายภูมิเลย <coughs> ทำยังไงก็มานั่งฟังเสียงเพลงกันต่อไป เพลงทุกเพลงเป็นเครื่องยั่วเย้าให้เกิดกามารมณ์ มักจะปรารภเรื่องความรักความ คลอเคลียกันระหว่างสตรีสตรีกับบุรุษ สร้างสรรค์ความเป็นมนุษย์สร้างสรรค์การอยู่ร่วมเหมือนกับอยู่ในสวรรค์ เราก็มาพิจารณาดู ว่าเจ้าเพลงนี้มันเสกสรรหาความทุกข์มาให้เรา พระพุทธเจ้ากล่าวว่าภาราหาเวปัญจขันธาขันธ์ทั้งหลายห้าเป็นภาระอันหนัก เพียงแค่ตัวเราคนเดียวเท่านั้นมันยังเต็มไปด้วยความทุกข์ ร่างกายของเราทั้งกายเต็มไปด้วยความสกปรกโสมม คนทุกคนเต็มไปด้วยความปฏิกูลความโสโครกสกปรกหาชิ้นดีไม่ได้ และทำไมใจของเราจึงจะไปเห็นว่าเพลงเป็นของดี <coughs> เพลงเป็นเครื่องยั่วยวนให้เกิดกามารมณ์ เราไม่เอา เพลงเป็นเครื่องยั่วยวนให้เกิดโทสะเราไม่เอา เราขอตัดอะไรตายอยากเห็นสภาพของคนที่บรรเลงก็ดี เครื่องดนตรีสำหรับการบรรเลงก็ดี คนฟังการบรรเลงก็ดีมีสภาวะสกปรกสิ้นดี และก็ไม่มีการทรงตัวมีการสลายตัวไปในที่สุดทุกคนเต็มไปด้วยความทุกข์ หาทางตัดอะไรตายอยากจากคนบรรเลงเพลงจากเสียงเพลงจากคนฟังเพลง ด้วยอสุภสัญญาคือกายคตานุสติกรรมฐานและและก็ แล้วก็อสุภกรรมฐาน <coughs> ทำจิตใจให้เข้าถึงความจริงรู้ความจริงว่าร่างกายเต็มไปด้วยความสกปรกเป็นของน่าเบื่อหน่าย แล้วก็พิจารณาไปในไตรลักษณญาณว่านอกจากจะสกปรกแล้วมันก็ยังมีความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ในที่สุดอารมณ์ที่มีความกล้าด้วยอำนาจกามราคะมันก็จะสลายตัว <coughs> นี่เป็นจุดที่หนึ่งจุดที่สองของจิตใจ อย่าโกรธคนบรรเลงเพลงเพราะเขาบรรเลงให้เป็นที่ไม่ชอบใจเรา เพราะคนที่บรรเลงนั้นตั้งใจบรรเลงให้ดีแสนดีอยู่แล้วตั้งใจให้คนฟังเพลิดเพลิน แต่ว่าอารมณ์ใจของเราต่างหาก ที่ไม่ยอมรับฟังเสียงเพลงเพราะบางขณะเรายอมรับฟังบางขณะเราไม่ยอมรับฟัง บางขณะเราชอบบางขณะเราไม่ชอบ เราจงอย่าโกรธเครื่องดนตรีที่มันเสื่อมสมรรถภาพต้องถือว่านั่นมันเป็นเรื่องธรรมดา เราจะโกรธหูโกรธตาของเราว่ามันฝ้ามันฟางฟังเสียงไม่ถนัด เพราะว่าอาการทางร่างกายและวัตถุทุกอย่างองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาคกล่าวว่ามันมีความเสื่อมไปเป็นปกติ จงให้อภัยกับคนที่มันเลงเพลง ให้อภัยกับเครื่องดนตรีที่มันเก่า ให้อภัยกับร่างกายของเราที่มันทรุดโทรมทำอารมณ์จิตให้สบายมีเมตตาจิตเป็นอารมณ์ <coughs> เราถือถือไว้เสมอว่าคนก็ดี หรือวัตถุก็ดีเป็นเครื่องที่บรรเลงมันเป็นอนิจจังหาความเที่ยงไม่ได้ทุกขังเป็นทุกข์อนัตตาสลายตัวไปในที่สุดเหมือนกัน ใจของเราก็สบายปราศจากโทสะ เมื่อกามราคะกับโทสะไม่ปรากฏองค์สมเด็จพระบรมสุคตถือว่าท่านผู้นั้นเป็นพระอนาคามี ตอนนี้เราก็ได้เปรียบแล้ว เพราะอะไรเพราะว่าถึงพระอนาคามีแล้วเราจะตายเป็นเป็นเทวดาก็ตามเป็นพรหมก็ตาม เราก็มีโอกาสนิพพานในที่นั้น เรียกว่ายึดหัวหาดสำคัญได้แล้วเกณฑ์ชนะเข้ามาถึงเรา นี่ถ้าเรายังไม่พอใจในการพักเป็นเทวดาหรือพรหม เราก็ต้องขอบคุณเสียงเพลง ที่เป็นครูเรา เราเคยใช้เพลงมาเป็นฌานสมาบัติคือเป็นสมาธิ ฟังเสียงเพลงด้วยจิตกำหนดไว้ด้วยดี ไม่ยอมให้เสียงเพลงคลาดคลาดจากหูมีการกำหนดรู้ด้วยใจอยู่ตลอดเวลา อย่างนี้เราใช้เสียงเพลงเป็นกำลังสมาธิโดยไม่ให้อารมณ์อื่นเข้ามายุ่งกับจิต นี่เพื่อความดีในอันดับที่สุดตามที่องค์สมเด็จพระธรรมสามิตรทรงสั่งสอน เราก็จะไม่ยอมยึดถืออารมณ์นี้ว่าเป็นอารมณ์สูงสุด เราจะคิดว่าอารมณ์ของสมาธิจิตที่อาศัยเสียงเพลงเป็นสำคัญจัดว่าเป็นรูปกรรมฐานหรือรูปฌาน ว่าเป็นแต่เพียงบันไดให้เราก้าวเข้าไปสู่พระนิพพานเท่านั้นยังไม่ถึงพระนิพพาน แล้วก็ถ้าว่าเราก็ยังคลายเอาความพอใจในอารมณ์ของอรูปฌาน ว่าความจริงอรูปฌานเป็นของดีทำจิตใจให้ละเอียดผ่องใสมีความสุขไม่ติดอยู่ในกาย แต่ว่ารูปฌานก็เพียงเป็นปัจจัยเข้าพระนิพพานยังไม่ใช่ตัวนิพพานแท้เราจะก้าวต่อไป และต่อไปเราก็ทำลายมานะความถือตัวถือตน ว่าเราวิเศษกับคนอื่นเราเสมอคนอื่นเราเลวกว่าคนอื่นโยนทิ้งไปเสีย คิดเสมออยู่ว่าวิทย์ไว้เสมอว่ากฎธรรมดาที่เกิดมาในโลกมีความสม่ำเสมอกัน คนและสัตว์มีความเกิดในเบื้องต้นมีความแก่ในท่ามกลางมีการสลายตัวเป็นในที่สุด ไม่มีใครเหนือใครไม่มีใครเลวกว่าใคร และก็ไม่มีใครเสมอใคร ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะอำนาจกฎของกรรมทำก็ต่างกรรมต่างวาระอาจจะไม่เหมือนกัน ทำใจเราเราท่านท่านให้มีความสุขเห็นคนเป็นคน เห็นสัตว์เป็นสัตว์เห็นวัตถุเป็นวัตถุ เมื่อเห็นคนเป็นคนก็จงรู้ว่าคนมันยุ่ง ในเมื่อเรายังต้องการเป็นคนมันก็เต็มไปด้วยความยุ่ง เมื่อสภาวะที่ความยุ่งของคนเกิดขึ้นจงถือว่านั่นมันเรื่องของคน ถ้าเขาเป็นมนุษย์ที่อย่างเดียวเขาก็ไม่ยุ่งมนุษย์มนุษย์เป็นผู้มีใจสูงมีศีลบริสุทธิ์มีกรรมบถสิบบริสุทธิ์ ท่านประเภทนี้ไม่มีเวรไม่มีภัยสำหรับใคร แต่ว่าปัจจุบันคนจันไรสร้างความเบื่อหน่ายสร้างความยุ่งยากให้เกิดขึ้น นั่นมันเป็นอารมณ์ของคน คนที่ยังทำตัวให้เป็นคนไม่ใช่มนุษย์ เราจะไปถือสาหาความอะไร เราจะไปเหยียดว่าเขาชั่วมันก็ไม่แน่เพราะนั่นเขาเป็นทาสของกิเลสตัณหา กิเลสและตัณหามันเสี่ยมสอนเขายุให้เขาเข้าไปสู่แดนของความทุกข์ เรื่องของเขา เราสมัยก่อนที่ยังมีความเลวเสมอเขามันก็เหมือนเขาอย่างนี้แหละ แต่มันเป็นการต่างกรรมต่างวาระซึ่งกันและกัน ปล่อยไป ใครเขาอยากจะเดือดร้อนก็ปล่อยเขาเดือดร้อนไป เขาอยากจะตายก็ปล่อยเขาตายไปถ้ามันเป็นเหตุสุดวิสัยที่เราช่วยไม่ได้แล้วก็วางอุเบกขารมณ์ ทำอารมณ์ใจมันสบายถือว่าอะไรทุกอย่างที่เกิดมาในโลกมันเป็นของธรรมดาของโลกเท่านั้น แล้วก็เจ้าเสียงเพลงแหละ แล้วคนพวกนี้ก็ติดเสียงเพลงที่เพลงขี้เมาบ้างเพลงหวานบ้าง เพลงเร้าใจบ้าง แต่เพลงอะไรไม่สำคัญเท่าเพลงทะเยอทะยาน ไม่รู้จักประมาณตัวเองว่าจะตาย เพลงนี้ร้ายกาจมาก ที่ทำลายความสุขของปวงชนทั้งหมด ฉะนั้นองค์สมเด็จพระบรมสุคต จึงสอนว่าจงอย่าติดใจในเพลง และก็จงอย่ารังเกียจในเพลง อย่าผูกพันในเพลง ถือว่ามันเพียงทำกฎธรรมดาเท่านั้น ฟังแล้วก็ฟังไป เลิกแล้วก็เลิกไป เขามันเลงใหม่เราก็ฟัง ชอบใจฟังเราก็ฟัง ไม่ชอบใจฟังเราก็ฟังแต่นั่งพิจารณาว่าของเหล่านี้มันไม่จริงนะมันไม่ดีจริงๆเพลงที่ชอบใจฟังแล้วเดี๋ยวมันก็จบมันก็สลายตัวไม่เที่ยงแล้วก็สลายไป เพลงที่ไม่ชอบใจฟังมันก็ทุกข์ใจเกิดความไม่สบายใจก็จะถือว่าเพลงนี้มันไม่แน่จริง มันไม่ใช่ปัจจัยของความสุข สบาย วางอารมณ์เป็นกลางยังไงก็ช่างมันในเมื่อเกิดมาในโลกมันหนีไม่พ้น และต่อไปก็แวะเข้าไปหา คำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระทศพลสัญโยชน์ข้อที่เก้า ว่าอุทธัจจะความฟุ้งซ่าน อยากทำกำลังใจของเราฟุ้งซ่านไปอย่างอื่นแต่ความจริงอารมณ์ขนาดนี้อารมณ์ที่เป็นอกุศลไม่มีแล้ว <coughs> เหลือแต่อารมณ์ที่เป็นกุศลแต่ถ้าว่ากุศลมีสองอย่าง กุศลขั้นกามาวจรกุศลอย่าเป็นกุศลอีกอย่างหนึ่ง เป็นรูปาวจรและอรูปาวจรเป็นกุศลอีกอย่างหนึ่ง และก็เป็นอัพยากฤตเป็นอกุศลเป็นกุศลอีกอย่างหนึ่ง จิตที่เป็นกุศลที่เป็นกามาวจรคือพอใจในสวรรค์ ยังมีการเสพการผสมผสานระหว่างผู้หญิงกับผู้ชาย อารมณ์กุศลที่เป็นกามาวจรและอรูปาวอรูปาวจรและอรูปาวจรได้กรูปพรหมและอรูปพรหม อารมณ์ที่เป็นกุศลทั้งสองประการนี้อย่าให้เข้ามายุ่งกับจิต เราต้องการกุศลอย่างเดียวที่เป็นอัพยากฤต ไม่ซ้ายไม่ขวาเดินตรงพระนิพพานต้องการอารมณ์แห่งความสงบ นี่อุทธัจจะในสังโยคสิบ ต้องถืออารมณ์อารมณ์เดียว ถ้าแวะซ้ายแวะขวาในด้านกามาวจร คือด้านสวรรค์และรูปาวจรด้านพรหมและรูปพรหมอรูปาวจรอรูปพรหม อย่างนี้ชื่อว่าเป็นอุทธัจจะยังเป็นอารมณ์ฟุ้งซ่าน แต่ถ้าหากว่าเราต้องการอย่างเดียวคืออัปปยากฤตได้แก่พระนิพพาน เป็นอารมณ์ตรงที่เรียกว่าไม่มีอุทธัจจะแล้ว อันนี้ชื่อว่าเราเข้าถึงกระแสพระสัทธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว ใครจะบรรเลงเพลงอะไรเราก็ฟังได้ไม่รำคาญ ไม่รำคาญด้วย แล้วก็ไม่รังเกียจด้วย แล้วแถมก็ไม่พอใจอีกด้วย ถือว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาของชาวโลกเท่านั้น ต่อไปขั้นสุดท้ายแล้วก็จับจุดใหญ่ตัดฉันทะกับราคะ ว่าเสียงบรรเลงเพลงที่ปรากฏ มันเป็นฉันทะเราพอใจ ราคะเห็นว่าเพลงเป็นเสียงสดใสไพเราะสนอโสต แต่ถ้าว่าเรากลับเห็นว่ามันเป็นโทษเป็นเครื่องดึงให้เกิดแก่เจ็บตายปรากฏเป็นแดนของความทุกข์เราไม่เอา จะเป็นเพลงของมนุษย์เพลงของเทวดาเพลงของพรหมเราไม่ต้องการทั้งหมด เราต้องการอย่างเดียวตัดอารมณ์จากความคดให้ตรง คือยอมรับนับถือกฎของธรรมดา ว่าอนิจจาเอ๋ยชาติปิทุกขาความเกิดเป็นทุกข์ ชราปิทุกขาความแก่เป็นทุกข์ เมื่อนำมีทุกขังความตายเป็นทุกข์ โสกะวิเทวทุกขโทมนัสอุปายาสความเศร้าโศกเสียใจเป็นทุกข์ความพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นทุกข์ ก็ในเมื่อเกิดเป็นปัจจัยแห่งความทุกข์เราจะเกิดเพื่ออะไรต่อจากนี้ไปการเป็นเทวดาก็ดีเป็นพรหมก็ดี เป็นแม่และเป็นมนุษย์ก็ดีไม่มีสำหรับเรา อารมณ์ของเราต้องการอย่างเดียวคือความพ้นจากความทุกข์ได้แก่พระนิพพาน นี่ครับว่าท่านทั้งหลายทำใจได้อย่างนี้นั้นเป็นปกติ พิจารณาไปปัญญามันก็ไขออกไปเองกว้างขวางออกไปเอง ในที่สุดเราก็เข้าถึงจุดที่สุดคือพระนิพพานมันก็เป็นของไม่ยาก อาดาสำหรับที่จะพูดต่อไปเทปหมดแล้วก็จะขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดี